คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ๊จะย่อง คนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่า แน่นอนนะ รอบนี้อยู่หน้าเกมอาแปะ อาแปะนอนของเรานั่นเองนะครับ กับช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะ รอบนี้ผมมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนช่วงเที่ยงนะ นางสีนะครับนางสีแย่งคอมไปละ ก็เลยมาไม่ทันในรอบแรกนะครับ ก็เข้ามาดูกลุ่มกันเล็กน้อยนะ นี่นะครับ เพิ่งเริ่มเลยนะ ก็คือเจ๊สวยแจ้งเข้ามานะครับ บ่ายสามโมงสิบนาทีถึงบ่ายสี่โมงห้านาทีนะ ก็มีอ่าพี่โหลของเรานะครับอาแปะนะ น้ำกับไฟ แล้วก็เกมแมวนะครับ
Okay.
ในกลุ่มก็โอ้ยวัวมานะ วัวหนูนะครับฮอตฮิตตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ นี่อ่ะแต่ว่าไอ้สีก็ได้วัวไปนะ ผมเห็นอยู่ อืม เจ๊สวยได้กิเลนนะครับ อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ในกลุ่มของเรา นะ ใครได้ใครเสียก็เอามาลงนะครับ มันมีทั้งได้ทั้งเสียนะ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอ้โห อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ รอบนี้ผมจะมาจัดอาแปะนอนของเรานั่นเองนะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้อาแปะของเรานั้น จะให้โชคให้ลาภหรือเปล่า จะให้เขียวหรือให้ดำนะ ไปครับ ลุย มาครับ ทุนสองร้อยเก้าสิบแปดบาท เบ็ดสิบ
Okay.
อุ้ย ไปนอน มาแต่หัววัน
Wow.
แปดบาทนะ อ่ะ ซื้อเลย ไหนๆมันก็นอนละ ห้าตัวด้วย ก็แถมนะ โอ้ เฮ้ย โอ้ยอย่าหมุนแรง อื้อหือ โอเค ไปข้างบนบ้าง สวย เอ้ย เฮ้ย เกือบ โอ้ย ดี มา สวย อ่ะ พอ ยี่สิบคูณสิบสี่นะครับ เปิดแรกนะ ช่วงนี้จะเน้นตัวคูณไม่ค่อยเยอะนะครับ เน้นตัวหมุนเยอะๆ เพราะว่ามันค่อนข้างวืดบ่อยนะ วืดบ่อยแล้วมัน ถึงคูณเราจะเยอะแต่มันไม่โดนมันก็น้ำไม่จ่ายนะครับ ชิง เนี่ยวืดเยอะ วืดเยอะมาก มาแปะ โอ้โห ขัดดวงไม่ได้นี่แย่เลย มาประทัดเค อุ้ยคิวดอกนี้หกสิบสามบาท ร้อยยี่สิบหกบาทนะครับ โอเคนะ ตอนนี้เป็นกำไรของผมแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ทุนซื้อไปสองร้อยห้าสิบนะ โอ้ โอ้ ชิงเจ คิวมา สวย ร้อยสิบสอง เอดิ ร้อยสามสิบหกบาทนะครับ ยังไงต่อ ขอหน่อย เออ ประทัด ชิงมา ชิง สวย ชิงเอ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบห้า เฮ้ย สามร้อยสิบห้าบาทนะ โอเค โอ้โห แปดร้อยยี่สิบเก้าบาท อันนี้ขนาดยี่สิบหมุนนะครับ ก็โอเค ถือว่ามีกำไรนะ อืม เราไปเล่นเบ็ดแปดในตำนานของเราดีกว่า เออ อู้ ชิง ไป เปิดที่สอง อันนี้มีสี่ตัว โอเคดี ได้อยู่ แปดคูณสิบสองนะครับ ยังไง เฮ้ย เออ เจ ร้อยเจ็ดสิบสอง เค มา อุ้ยได้ซองแดง เค เอ สองร้อยสี่สิบเก้าบาท อือหือ เค ร้อยห้าสิบสาม ประทัด โอเค ถือว่ายังมีกำไรนะครับ ตอนนี้ สองร้อยหนึ่งบาท รอบนี้ซื้อไปสี่ร้อยนะ เค กบไหมกบ โอ้ โอเค สี่ร้อยแปดสิบ ก็กำไรแปดสิบบาทนะครับ มา เทอร์โบ อืม แต่ข้างนอกมันก็โบ๊ะบ้าอยู่นะ เออ ลงเบ้า โอ้ อ่า เดี๋ยวซื้อที่เบ็ดสิบแล้วกันนะครับผม มา โอ้ย เออ สวย นี่ โอเค โอซิปไปสิบสองคูณสิบสี่นะครับ ไม้นี้ พอเราเริ่ม เริ่มหมุนไปหลายๆไม้อะ ผมจะหมุนลดลงนะ เพราะว่า ผมกลัวมันตกดำอะ จากที่แรกข้างบนยี่สิบใช่ไหม ตอนนี้เริ่มไม่แล้วนะครับ เพราะว่าเราหมุนผ่านมาหลายรอบแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ใจดีขนาดนั้นที่จะให้แบบเราหมุนผ่านทุกไม้นะครับ คิ้วสวยก็อุ้ย มาดีว่ะ เฮ้ย โอเค เจ็ดร้อยสิบสี่บาท มีกำไรละ มา โอ้ย ประทัดเค สวย อุ้ย ชิง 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 อุ้ย เอาดิ สี่ร้อยยี่สิบ โอ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท ประทัดยังได้อยู่นะ สิบชิงมาสวย โอ้ ไม้นี้ดี สองร้อยเจ็ดสิบสามบาท อุ้ยแปนอนเชี่ย เฮ้ย เอ้า หนึ่งพันห้าสิบ มาดิ หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ เค ชิงได้เปล่า โอ้โห เสียดาย อีกหมุนนึง โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าไม้นี้ได้กำไรแบบท่วมท้น สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ เฮ้ย ใช้ได้นะ ต่ออีกสักหน่อยนะครับ ผมจะ อีกเปิดนึงอะ เออ ซองแดง มา เปิดนี้ ได้ก็ ได้ก็ได้นะ ไม่ได้ผมก็จะพอนะครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ เอา มา สวย อืม อุ้ยดี เฮ้ย มาดีแปลกๆว่ะ พอก่อนนะ สิบสี่คูณสิบสองนะครับ J อุ้ย แตกไหม K scatter เอ้ย ชิง อู้ เออ K J อุ้ย ทำไมมัน เอื่อยเอื่อยอย่างเงี้ย ซองแดง สวย เอ้ย ประทัดมาช่องแรก โอ้ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ J โอเค อีกสองบาท ขอหน่อยกำไรหน่อยนึงก็ได้อะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอเค เฮีย ห้าร้อยสิบบาท โอเคพอเลิกนะครับนะเสียงหมุนแทบตายนะ กำไรสิบบาท โอ้โหบอกเลยห้ามตกดำนี่คือ ก็ศูนย์ไปเลยนะห้าร้อย พอนะครับไม่เอาละนะ คิดว่าหมุนต่อไปไม่น่ารอดละดูมันจ่ายขนาดนี้ อืม อ่ะ จากสามพันสามเมื่อกี้ซื้อไปห้าร้อยกลับมาก็มีสามพันสาม พอนะครับเขาไม่น่าจะให้เรามากกว่านี้ละ ก็ก่อนจากแล้วกันผมฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะสนใจที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Jackpot Time นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเล่นอย่างมีสติทุกครั้งเนาะ เออ นะครับ สำหรับผมกลุ่มก็คือเอาไว้ พูดคุยนะครับเข้าสังคมนะ อย่างเช่นแนะนำกันเกมนั้นเกมนี้แตกเกมนั้นเกมนี้เกลืออย่าไปเล่นเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหน นะครับที่เข้ามาดูมาชมแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ